สวัสดีค่ะ ป่าเห็ดเผาะคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ฝนก็บ่ทันลง แดดก็บ่ทันออก แต่ฝนตกเมื่อคืนนี้ ตอนเช้ายังบ่ลง
ได้เห็ดหยังเอาหมดเนาะ คือเก่าเฮาล่ะ ไป มุ่งหน้าขึ้นภูสูงพุ้นล่ะครับ ผู้
ไปไปไป
ไป
จ้า พี่น้อง เข้ามาแล้วก็พ้อเลยนี่
เอา
จ้า เห็ดเผาะอ่อนๆ ห้าดอกพอดี พี่น้อง เห็ดฝนตก เอ้า คักแท้ มีแต่ดอกอ่อนๆ เด้อนี่ จ้า ใหญ่ แบบนี้เลย ไข่องตอง
กระจัดกระจายครับมื้อนี้ พอดีเลย แยกย้ายกันหากับสาวมุ้ยคือเก่า หาไปเรื่อยๆ แล้วค่อยมาพ้อกันคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> พี่น้อง เบิ่งครับ ดอกกำลังงามเลย สองดอก มาทางนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอก ไข่ไก่ <laughs> ดอกมันใหญ่ พี่น้องเบิ่ง เอาให้เบิ่ง เอาไล่เอาตัวนี้ครับ กำใหญ่ครับ สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก บริเวณเดียวกันครับ กระจัดกระจาย เก้าดอก ฮะ เต็มกำ น้ำไหล น้ำไหลแล้ว เอานี่ก่อน สามดอก ทางใดล่ะ เจออีกแล้วบ่
เจออีกแล้วจ้า อยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่ อยู่นี่
อ๋อ พี่น้อง เดี๋ยว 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 เบิ่ง เอานี่ก่อนสิ
เอานี่ก่อนจ้า หนึ่ง สอง สาม
ผู้ใดมาเฮ็ดเหี้ยไว้นี่
ห้า มานี่ มานี่ มานี่
โอ้ย มันสิสังอันนี้พี่น้อง มานี่ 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 มันสิสังนี่ มึง
หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 จ้า พี่น้อง
โอ้ พี่น้อง ว่ากลุ่มใหญ่ก็แม่น แต่มันกระจัดกระจาย นี่ก็ดอกงามครับผม ว้า เพียบเลย 10 กว่าดอก เอาแค่นี้ก่อน แล้วยังเล่มมาทีหลัง โอ้ ยังมีอยู่ปู๊ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ครับ โอ้ หลายดอกอยู่ครับ ใหญ่ๆ อยู่ปิ๊ก อุ้ย เห็ดเผาะอยู่นี่ เห็ดปีสัง โอ้ย ไก่ป่ากะคักว่ะพี่น้อง วันนี้แดดออกแต่เช้าขนาดเลย พอตอนเช้ามาแดดออกนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดอยู่นี่นะมืดมื้อ เอางามๆ ครับ สวยๆ เกือบ 10 ครับ อย่างสวย ป๊าด เต็มตาแล้วนั่นก็ได้ เอาใส่ เอาให้ก่อนไป เออ โอ้ย เอา เอา ป๊าด สุดซอด สุดซอดพะนะ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เว้าฮอดบ่ถืกพุ้นละ หลายคักหลายแน่ นั่นน่ะ จ้า อีก
นี่ นี่ดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ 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 เห็ดอ่อนๆ นี่ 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 จ้า นี่ มันถืกแดดแล้วมันอันนั้นมันละ มันเป็นแบบเน่านะ เห็นบ่ นี่
เอา
ไปป่าใดก็บ่ผิดหวังพี่น้อง เห็ดเผาะออก
สอง สาม สี่ สี่แล้วก็ตามมาติดๆ ครับพี่น้อง <laughs> ห้า โอ้ พอดีงาม เต็มกำคือเก่าเลยพี่น้อง เบิ่ง เอ๊ะ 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 พอดีย่ำซ้ำนี่ <laughs> สวยๆ ครับ พี่น้อง นะครับ จะจะจังๆ <laughs> เอานี่ก่อนเลย เอา นี่ โอ้ เห็ดปีสังนะนี่ มาออกปีสังแบบนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เป็นกำเลยครับ นี่คือไล่สามสี่ดอก มันเป็นกลุ่มอันนี้มันได้เร็วพี่น้อง นะครับ โอ้ย โพดโพเห็ด ตั้งแต่มาบ่ได้เซาเลย <laughs> วนเวียนวนเวียนอยู่หม่องเดียวเลยพี่น้อง เอาอย่างเดียวมื้อนี้ พี่น้อง เป็นกลุ่มเป็นก้อน โอ้ ได้ มอง โอ้ พี่น้องเอ้ย ปาดทิโธ่ พี่น้อง เบิ่งครับ
แต่เห็ดล้วนๆ นี่จ้ะ จ้ะ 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 จ้ะ
เบิ่งของสาวมุ้ย เกือบเต็มตา โอเคเนาะ
จ้า
เมื่อย มาแต่เช้าก็ได้เปรียบแหน่จักหน่อยเนาะ
บ่มีแดด
มันบ่มีแดด เฮาก็เก็บง่ายเนาะ
อ้าว โอ้ นี่นะ ป๊าด พี่น้อง
เอา เต็มตาหมากกอกคือเก่านะ มื้อนี้ก็ได้ หมานเป็นหมาน ผลงานของมื้อนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ถือว่าหมานเติบเนาะ
หมาน
เอา แค่นี้แหละครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ กลับบ้าน ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด ใจมันมักเนาะ
แม่นแล้วจ้า